ดันอย่าดันหยุดก่อนข้างหลังอย่าดันนะครับมีคนล้มนะครับมีคนล้มแล้วนี่นะครับใจเย็นเร็วๆเดินมาเลยพรวดพรวดพรวดมาเลย นะครับ อย่างนั้นแหละอย่าเพิ่งดันข้างหลังอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันหยุดก่อนหยุดดัน อย่าดันอย่าดันฟังผม
ไม่ต้องดันนะครับเข้ามาแล้วก็เดิน
เดินเลยครับ
ต่อไปเรื่อยๆนะครับเดินต่อไปเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ครับคอยดูนะครับคนที่แทรกเข้ามาด้วยนะครับขออนุญาตไม่รับคิวไม่แทรกเข้ามา
ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์หมดในโลกนี้
ใครที่ไม่เกี่ยว
เท่าไหร่ผมก็แจกเท่านั้นหมายถึงจำนวนคนนะครับ มีมาเท่าไหร่ผมก็ ดำเนินการเท่านั้นเพราะผมก็เตรียมตัวผมมาดีแล้ว ไม่พอก็ใส่ใหม่ เพิ่มครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับเสี่ยครับ
เริ่มต้น
ครับ ที่
คือ
วันนี้ที่เตรียมไว้ครับ
ที่เตรียมไว้
ครับ
10,000
10,000
ซอง
ครับ
ซอง
ครับ
แจกเสื้อให้กับคนที่มารับอั่งเปาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ แจก
จำนวนเสื้อกี่ตัวครับ
ครับ จำนวนเสื้อเนี่ยผมพิมพ์มา 5,000 ตัว
อ๋อ
นะ เป็นสิ่งที่ถ้าผมทำได้แล้วผมไม่มีความทุกข์ มันก็ทำไปซะ คนเราอยู่กัน พอถึง80แล้วยี่เยี่ยวก็ไม่รู้เรื่องหรอก นะ อย่า เราก็ทำไปเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ไม่สร้างความลำบากให้ใคร แค่นั้นก็เป็นสิ่งที่เราพอใจแล้ว นะถึงวันที่เราจากไป เราก็จากไปด้วยความดีก็เพียงแต่ขออย่างเดียวว่า เราอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย นะถ้าจะจากไปก็จากไปด้วยความสงบแค่นั้นก็พอแล้วครับ ขอ สวัสดีแก่ทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันตรุษจีน ซึ่ง ตรุษจีนประจำปีนี้ก็คือปีงูใหญ่ นะครับก็คือปีมังกร ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ที่รับชมรับฟัง และอยู่ข้างนอกทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จง ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้น จงมีแต่ความสมหวัง ทุกสิ่งทุกประการที่ท่านปรารถนา ขอดลบันดาลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงช่วยดลบันดาลพิทักษ์คุ้มครองทุกๆท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดไปด้วยเถิดครับ